เลือดมังกรนะคะเพิ่งจะ fitting กันไปค่ะ ภาพกำลังจะมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ปิดท้ายที่ละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรเรื่องหงส์ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายในซีรีส์ชุดนี้ของค่าย Act Art Generation ที่บรรยากาศการ fitting เมื่อเช้านี้ได้มาดามเจนนี่อัศวเหม มารับบทหงส์ซึ่งมาร่วมงานกับค่ายนี้เป็นครั้งแรกประกบคู่บอยปกรณ์เรื่องนี้มาดามเจนนี่สวมเสื้อผ้าเป็นอาหมวยเต็มที่ เพื่อรับบทบาทเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงิ้ว รับบทโดยอาตู่นพพลและเป็นที่เกลียดชังของครอบครัว เนื่องจากเป็นลูกผู้หญิงและเกิดมาพร้อมคำทำนายว่าจะทำให้คนในครอบครัวเสียชีวิต
ดีใจดีใจที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ชุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟพี่แดงด้วยเจนนี่อ่านบทเรื่องนี้ประมาณ 3-4 รอบแล้วอะค่ะ สนุกแล้วก็พยายามจะทำการบ้านแบบให้ละเอียด เพราะว่าเดี๋ยวพอคุณพ่อในเรื่องเสียก็คือต้องมาเป็นหัวหน้าแก๊งหงด้วย
พอได้เจนนี่เรารู้สึกว่า เขานั่นแหละคือหงส์อ่ะมันต้องเขาเลยอ่ะมันหลาย ๆ อย่าง physical เขาดี คือต้องเล่นงิ้วต้องอะไรเนี่ยร่างกายเขาพร้อมมากอ่ะ
มันเป็น mission ของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องฝ่าฟัน คำทำนายที่บอกว่าตัวเองเกิดมาแล้วทำให้คนตาย3 คน แล้วก็พอเกิดมาแม่ตายเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้พี่ชายตายด้วย ก็น่าท้าทายสำหรับคนที่รับบทของหงส์นะ
โดยบ่ายนี้ซีรีส์เลือดมังกรเรื่องหงส์จะเดินหน้า fitting นักแสดงใน เป็นหัวใจหลักในเรื่องนี้ค่ะ ทีมโต๊ะข่าวบันเทิง รายงาน
น่าดูทุกเรื่องเลยนะคะ
ครับ
การ fitting นี่ก็เป็นเหมือนการทำให้ภาพที่เขียนอยู่ในบทประพันธ์เนี่ยออกมาให้เห็นว่าบุคลิกของตัวละครแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง มีเคมีเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หลังจาก fitting กันไปก็น่าจะได้ฤกษ์บวงสรวง แล้วก็เปิดกล้องถ่ายทำกันต่อไปค่ะ
ครับเราจะพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเรากลับมาวันนี้จะเป็นเก็บตกอย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องของ งานอาร์ตกิ๊บเก๋นะครับจากประเทศจีนกับคุณกาละแมครับ